สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีนะครับสำหรับไก่ที่กระเพาะไม่ย่อยนะครับ เอ่อบางคนมีวิธีอื่นก็อันนี้ก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ถือเป็นการแนะนำนะครับ แล้วก็ใครมีวิธีอื่นก็สามารถ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ วิธีที่ใช้แล้ว ได้ผลนะครับ ที่ผมใช้แล้วมันได้ผลนะครับ คือนี่นะครับ สับปะรดนะครับ สักครึ่งหัวนะครับ สับเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็คั้นเอาน้ำนะครับผม ใส่ประมาณสักครึ่งถ้วยนะครับ ครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ใช้สลิงนะครับ ดูดนะครับ ดูด แล้วก็ ป้อนลงไปที่ให้ไก่เรานะครับ ป้อนลงไป ให้เต็มกระเพาะเลยนะครับ ไก่เรากินเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ คลุมมุ้งนอนนะครับ สำหรับของผมนะครับ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ ข้าวจะออกมานะครับ ไก่จะย่อยนะครับ ไม่เกิน สี่ห้า ชั่วโมงครับ หมดกระเพาะนะครับผม ย่อยดีนะครับ อันนี้เป็นแนะนำนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ก็ลองไปใช้ได้นะครับผม แล้วก็ใครมีวิธีที่ อยากจะแนะนำนะครับ แนะนำได้นะครับ ขอบคุณครับ